ใครที่มีปัญหาเสียวฟันเหมือนอย่างกิ่งนะคะ นอกจากปรับในเรื่องของการแปรงฟันให้ถูกวิธีแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเราได้เยอะมากๆเลยก็คือในเรื่องของยาสีฟันค่ะ หลังจากกิ่งมาใช้ So White นะคะ ยาสีฟันเซรั่มม่วง ในเรื่องของการเสียวฟันหายไปค่ะ ชีวิตมีความสุขมากๆ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในตัว So White เนี่ยนะคะ ยังมี micro white silica นะคะ ที่เป็นตัวขัดฟันทำให้ขาวขึ้น แล้วก็ใช้เทคนิคในส่วนของสีม่วงนะคะทำให้ปรับสีฟันให้ขาวขึ้น โดยที่ไม่ทำลายตัวเคลือบฟันนะคะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดธรรมชาตินะคะ เจ็ด ชนิดนะคะ จากเกาหลีนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ฟันของเราสะอาด แล้วก็ทำให้กลิ่นปากของเราหมดไป หลังจากแปรงฟันเราจะรู้สึกเลยค่ะว่าลมหายใจเราหอมสดชื่นขึ้นและฟันสะอาดมากนะคะ แล้วเป็นยาสีฟันตัวเดียวนะคะที่มี โปรไบโอติกนะคะทำให้ในเรื่องของกลิ่นปากหมดไปอย่างแท้จริง ตื่นเช้าขึ้นมาเรายังไม่รู้สึกว่าเรารำคาญกลิ่นปากของตัวเราเองค่ะ ใครอยากให้ ฟันและปากของเราสะอาดแล้วก็หอมสดชื่นนะคะ So White เป็นอีกทางเลือกที่ดีจริงๆ กิ่งแนะนำค่ะ